สวัสดีค่ะ Mommy Kim Review นะคะ วันนี้นะคะจะพามารีวิวของเล่นกันนะคะ เป็นไดโนเสาร์มีเสียงเดินได้นะคะ ตัวนี้ก็ซื้อมาประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเขาจะใช้ถ่านกี่ก้อนนะคะ แล้วก็การเดินเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็แกะกล่องนะคะ มาดูกันค่ะว่าข้างในเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ค่ะ ก็มีรัดนะคะมาอีกชั้นหนึ่งนะคะ นี่นะคะ อยากจะเล่นมากนะ น้องพาวอยากจะเล่นมากนะคะ ก่อนอื่นเราเดี๋ยวเราต้องใช้กรรไกรตัดก่อนนะคะ จากที่ยึดเนาะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาจะใช้ถ่านทั้งหมดกี่ก้อนกันนะคะ นี่ค่ะทางใส่ถ่านตรงบริเวณตรงท้องเขานะคะ ทั้งหมดใช้ สอง เอ นะคะจำนวน สาม ก้อนค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาลองใส่ถ่านกันดูนะคะว่าเขาจะมีไฟนะคะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แล้วมีไฟมีเสียงเป็นยังไงเนาะ นี่นะคะ ใส่แล้วก้อนที่หนึ่งนะคะ ก้อนที่สองค่ะ ค่ะ มาใส่ถ่านอีกก้อนหนึ่งกันค่ะ ก้อนสุดท้ายนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาปิด กันนะคะ อ่าค่ะ นี่เดี๋ยวให้น้องพาวนะคะ เขาทดลองดูค่ะ ค่ะ ก็สามารถขยับเท้าได้นะคะ แล้วก็ขยับบริเวณหางได้นะคะ มีไฟนะคะ
เดี๋ยวเขาเดินมาอ่ะลองเปิด
หลายสีนะคะ ก็มีไฟทั้งบริเวณทางด้านหลังนะคะ
อ่ะมาแล้ว
แล้วก็บริเวณลิ้นของไดโนเสาร์นั่นเองค่ะ
เขาเดินมาแล้วเขาเดินมาแล้ว อ่ะเราก็จับเขาเดินกลับมาทางนี้อ่ะเขาเดินมาทางนี้อ่ะวางไว้เห็นไหมเขาเดินมาแล้ว
เด็กๆชอบของเล่นอะไรกันบ้างคะ ก็มาแชร์กันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ มิคิมรีวิวนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ Mommy Kim Review ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย